จีนมาเลย
โอ๊ย อะเรือเรือต้องการเรืออะไรอ่ะ
ลื้อบ้านลื้ออะไรนะ
เรือเรืออ๋อ ไม่เรือเรืออ้วนี่
อุ้ยช่อดอกไม้ใครอ่ะ
อย่า
ช่อดอกไม้ใครอ่ะ
เฮ้ยคนแก่เขาก็มีหัวใจนะลูกแม่ก็มีบ้างดิเฮ้ยแม่ก็ต้องมีพื้นฐาน
มันก็ต้องสวยนะแม่เนาะ
จ้าลูกใช่
ไปดีกว่า
นี่ลูกชายฉันดูสิ ขอบคุณมากครับลูกขอให้
ครับ
ขอให้มีแต่คนรักนะลูกขอให้มีแต่คนรักและเมตตานะ Happy Valentine's Day ครับผมรัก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 
เช่นกัน
ขอบคุณครับลูก
ดู
รักมาให้
เอาคอลัมน์มาให้ครับแล้วก็จะดูฮวงจุ้ยต่อด้วยแต่งตัวจีนมาเลย
ครับ โอ๊ย อะเรือเรือต้องการเรืออะไรอ่ะ
ลื้อบ้านลื้ออะไรนะ
เรือเรืออ๋อ ไม่เรือเรืออ้วนี่
อุ้ยช่อดอกไม้ใครอ่ะ
อย่า
ช่อดอกไม้ใครอ่ะ
เฮ้ยคนแก่เขาก็มีหัวใจนะลูกแม่ก็มีบ้างดิเฮ้ยแม่ก็ต้องมีพื้นฐาน
มันก็ต้องสวยนะแม่เนาะ
จ้าลูกใช่
ไปดีกว่า
นี่ลูกชายฉันดูสิ ขอบคุณมากครับลูกขอให้
ครับ
ขอให้มีแต่คนรักนะลูกขอให้มีแต่คนรักและเมตตานะ Happy Valentine's Day ครับผมรัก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 
เช่นกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ ลูกชายสองคนนะคะ ลูกชายแห่งชาติสองคนนะคะ อืมพี่ชายน้องชายนะคะ ไปรักแม่ ไปวาเลนไทน์แม่ทานะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อืมขอให้มีคนรักมากมายตลอดไป อืมคำอวยพรของผู้ใหญ่นะคะ น่ารักมากๆแม่ทาน่ารักเสมอ น่ารักมากๆเลย ดูไปยิ้มไปนะคะ <laughs> พี่ชายน้องชาย น่ารักมากเลยครับ
ขอให้มีแต่คนรักและเมตตานะ Happy Valentine's Day ครับผมรัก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 
เช่นกัน
ขอบคุณครับลูก
ดูฮวงจุ้ยกันไหม
วันนี้วันนี้ลูกเอาความรักมาให้
เอาคอลัมน์มาให้ครับแล้วก็จะดูฮวงจุ้ยต่อด้วยแต่งตัวจีนมาเลย
ครับ โอ๊ย อะเรือเรือต้องการเรืออะไรอ่ะ
ลื้อบ้านลื้ออะไรนะ
เรือเรืออ๋อ ไม่เรือเรืออ้วนี่
อุ้ยช่อดอกไม้ใครอ่ะ
อย่า
ช่อดอกไม้ใครอ่ะ
เฮ้ยคนแก่เขาก็มีหัวใจนะลูกแม่ก็มีบ้างดิเฮ้ยแม่ก็ต้องมีพื้นฐาน
มันก็ต้องสวยนะแม่เนาะ
จ้าลูกใช่
ไปดีกว่า
นี่ลูกชายฉันดูสิ ขอบคุณมากครับลูกขอให้
ครับ
ขอให้มีแต่คนรักนะลูกขอให้มีแต่คนรักและเมตตานะ Happy Valentine's Day ครับผม
เช่นกัน
รัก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  ขอบคุณครับลูก
ใจนะลูกนะ